พี่ชายครับแล้วแฟนพี่ชายอีกคนหนึ่งหายไปไหนครับเนี่ย
อ๋อลูกครับ
อ๋อ ขอโทษครับพี่ เอาเธอ เธอมีแฟนใหม่ไหมเธอไม่บอกเราอ่ะ
ใครวะ
ไม่เธอไม่บอกเราอ่ะเธอว่าเธอมีแฟนใหม่แล้วอ่ะ
ใครอะ
ไม่ต้องมาหลอกกันด้วยอะเธอ ทำไมอะเธอ
อยู่ดี
ทำไมเธอต้องทิ้งเราไปด้วยอ่ะ
คะ
ไม่เข้าใจทำไมเธอทำไมเธอต้องทิ้งเราเนี่ยเราไม่เข้าใจเลยวะ
ใครเนี่ย ใครวะ
กูก็ไม่รู้เหมือนกันว่ากูคือใครวะ สวัสดีครับ
เป็นขับรถ
พี่ชายแล้วแฟนพี่ชายคนนั้นหายไปไหนครับเนี่ย
ฮะ
ที่ไหนอะ
อันนี้ใช่แฟนพี่ไหมครับหรือว่าเป็นน้องครับ
อะ
ที่พี่อุ้มเขาวันนั้นนะพี่ตรงไอ้ ไอ้ตึกสูงอะ
หืม
ที่พี่อุ้มเขาอะพี่แล้วพี่ก็มาคุยกับผมอะ
ไอแลนด์
ใช่แฟนพี่ปะที่พี่อุ้มวันนั้นนะครับพี่
ผมว่าเรื่องนี้เขาน่าจะ
อีหยัง
ไม่อยากพูดอะ
โอเคพี่งั้นผมขอโทษนะพี่ผมไปดีกว่า สวัสดีครับพี่ชาย
สวัสดีครับ
ครับพี่ชื่ออะไรครับเนี่ย
ชื่อหมูปิ้งครับ
อยากกินตีนนะพี่พี่มีตีนไหม
ไม่มีครับ
อ๋อ